สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ตาที่สาม Trinate channel นำท่านผู้ชมสัญจรมาดูเรื่องของพลังธาตุธรรมชาติกันนะคะท่านผู้ชมคะในยุคนี้ในยุคปัจจุบันนั้น ถ้าท่านผู้ชมไม่สนใจเรื่องของพลังธรรมชาตินั้นก็อาจจะยากแล้วล่ะค่ะเพราะชีวิตของเรานั้นตอนนี้ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากพลังธาตุธรรมชาติเกิดขึ้นกับเรามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินน้ำลมไฟกระทั่งใจของมนุษย์บางทีก็มีอาการทะเลาะเข่นฆ่ากันทำร้ายกัน หรือจะเป็นคนที่เคยถือศีลกินเจ หรือจะเป็นผู้เป็นสมณะผู้เป็นนักบวชนักบุญทั้งหลาย แต่สุดท้ายก็ต้องมาโดนความร้อนจากทั้งทางคลื่นความคิดเรียกไฟราคะมาเผาทำให้เกิดกิเลสตัณหามากมายสุดท้ายก็จีวรที่ห่มอยู่นั้นก็ต้องหยุดด้วยเพราะความร้อนรุนแรงจากเรื่องพลังธาตุธรรมชาติเข้ามาแฝงในคลื่นความคิดทำให้ขาดสติทำในสิ่งที่ผิดได้ไหมท่านผู้ชมนะอันนี้เราก็เรียกพลังธาตุธรรมชาติ ถ้าโบราณเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยแต่เป็นฮวงจุ้ยวิทยาศาสตร์เพราะว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าจะต้องแก้กันด้วยการใช้ที่วัตถุโน่นนี่นั่นมาตั้งวางก็ไม่เกิดผลนะท่านผู้ชม พลังธรรมชาติต้องแก้ด้วยพลังธาตุธรรมชาติเท่านั้น ว่ากันด้วยเหตุและผลอันเป็นหลักที่เป็นความจริงอธิบายเหตุผลได้เรียกว่าตามหลักสัจธรรมเพราะเป็นยังไงท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉัน Trinate พาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อไปนะคะ ท่านผู้ชมคะเพื่อด้วยเวลาจำกัดอะไรท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องว่าจะเป็นอาคารออฟฟิศเออบ้านแล้วก็แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมจะไปซื้อไปเช่าก็แล้วแต่นะคะ ถ้าหากว่าดู location อย่างนี้ดูมันสวยงาม แล้วก็จะเป็นเหมือนลักษณะของเอ่อเมืองเขาเรียกทางตะวันตกนะคะ แล้วก็ดูสวยงามมาก ดูเหมือนสงบแต่ขอโทษนะท่านผู้ชม ถ้ามองไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าจากบันไดที่ขึ้นไปเนี้ยเหมือนกับสูงมากก็ดูดีนะเหมาะสำหรับมาเที่ยวพักผ่อน แต่ถ้าหากว่าท่านจะมาอยู่นานๆ หรือเปิดเป็นร้านค้ากิจการนะท่านผู้ชมคะเอ่อก็อาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่และที่สำคัญท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าข้างหน้าท่านผู้ชมอันเนี้ยจะเห็นเป็นนาฬิกา เดินขึ้นบันไดมานะครับเห็นนาฬิกาชัดเจนแล้วแถมก็มีระฆังอยู่ข้างบนอีก เพราะนั้นเป็นการบอกให้ว่าหมู่บ้านนี้ร้านค้านี้หรือสถานที่อย่างนี้ ถ้าจะทำเป็นออฟฟิศหรือร้านค้านั่นน่ะก็ภายอยู่ภายใต้เงื่อนไขของเวลาคือนาฬิกาค่ะพอขึ้นบันไดมาปั๊บท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวฉันจะลองถอยให้ดูนะคะ ตรงส่วนไหนคะจะเห็นนาฬิกาโดดเด่นมากกว่าจะเห็นตัวอาคาร แล้วก็ขึ้นบันไดปั๊บเห็นนาฬิกาชัดเจนแล้วก็เห็นกระดิ่งอยู่ข้างบนนะท่านผู้ชม นั่นแสดงว่าบ้านหรือผู้อาศัยที่จะทำธุรกิจอาคารร้านค้าใดๆก็ตามแถวๆนี้นะคะ ก็จะอยู่ตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขของเวลานั่นหมายความว่าถ้าเราไม่ดูแลเรื่องนาฬิกาที่อาจจะติดตั้งวางอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมคะถ้านาฬิกาหยุดเดินนั่นก็หมายความว่าธุรกิจเราก็ย่ำแย่ไปด้วยนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราต้องให้นาฬิกาเนี่ยจะต้องไม่เกิดการเสียหายนะท่านผู้ชมนะคะ และอีกอย่างสำคัญก็คือเราจะต้องมีการแก้ไขถ้าหากว่าเราจะแก้ไขแก้อย่างไรท่านผู้ชม สามารถสอบถามมาส่วนตัวได้และที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมอยากจะได้ความรู้ในเรื่องของฮวงจุ้ยวิทยาศาสตร์ที่ไม่งมงายนะคะ ว่าและนาฬิกานั้นเราจะทำดีไห ไหมถ้าเราจะปลูกบ้านขายหรือปลูกออฟฟิศให้เช่าอาจจะเป็น office building หรืออะไรก็แล้วถึงแม้อาคารจะสวยงามแค่ไหนถ้าท่านผู้ชมเอามีเครื่องประดับจะเป็นกระดิ่งระฆังหรือนาฬิกาเนี่ยถ้าวางผิดที่นะท่านผู้ชมร้านค้าที่โอกาสที่เคยขายได้เคยเช่าได้มันก็จะเช่าไม่ได้จะกดหายไปเพราะว่าเขาไม่อยู่แล้วเขาไม่รวยอยู่แล้วชีวิตเขาเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับเข็มนาฬิกาที่หมุนขึ้นหมุนลงท่านผู้ชมก็ถึงบอกว่าตามลักษณะฮวงจุ้ยวิทยาศาสตร์นั้นน่ะเราจะไม่เอานาฬิกามาวางในจุดใดที่เรามองเห็นชัดเจนเพราะเข็มนาฬิกาเนี่ยถ้านาฬิกาตายก็แสดงว่าชีวิตเราไม่มีการเติบโตและหยุดนิ่งอยู่กับที่แต่ถ้านาฬิกาหมุนเราเห็นชัดเจนก็แสดงว่าเมื่อไหร่ดวงดีแล้วนาฬิกาหมุนขึ้นเราก็ชีวิตเราก็ดูดีขึ้นรวยขึ้นมีลูกค้าเยอะขึ้นแต่นาฬิกามันไม่ได้อยู่แค่เลขสิบสองเข็มยาวมันก็หมุนลงเมื่อหลงเมื่อไหร่ชีวิตเราก็ถดถอยเงินลูกค้าก็ถดถอยรายได้ก็ถดถอยพอตกลงติดดินนั่นแสดงว่าเราอาจจะเป็นหนี้อาจจะแบกหนี้เยอะมากทีนี้เป็นหนี้อะไรหรือตกต่ำยังไงก็ดูที่ว่าทางที่จะเข้าสู่ร้านค้าของท่านเป็นอะไรถ้าเดินเอ่อเดินผ่านสะพานอย่างนี้ที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำยังไม่พอถ้าร้านค้าของท่านที่ตั้งวางอยู่เนี้ยใกล้ชิดกับริมน้ำจะเป็นน้ำขุดน้ำสระหรือจะเป็นคลองโดยธรรมชาติก็ตามแน่นอนแล้วค่ะสิ่งที่ทำให้ท่านเครียดนะคะเอ่อที่อยู่กดดันอยู่ภายใต้เวลามันก็คือน้ำน้ำก็คือเงินสัญลักษณ์ของน้ำก็คือเงินนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสระที่สร้างขึ้นมาหรือจะเป็นลำคลองที่มีอยู่ตามธรรมชาติท่านผู้ชมคะล้วนจะทำให้มีผลที่ทำให้ธุรกิจนั้นมีปัญหาเรื่องการเงินหรือเรื่องเอ่อวิกฤตเรื่องการเงินที่มีเขาเรียกมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนั้นท่านผู้ชมคะเพราะฉะนั้นการจะเลือกซื้อหรือเช่าอาคารใดๆก็ตามต้องมองดีๆแต่ท่านคิดว่าท่านรับได้แล้วเราก็แก้ไขได้ค่ะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยวิกฤตคือโอกาสของการเรียนรู้วิกฤตคือโอกาสของการได้แก้ไขนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นท่านเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคะเมื่อเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยนอกจากเลือกตัวอาคารบ้านดูส่วนประกอบของเอ่อพื้นที่ว่ามีน้ำมีสีมีตัวรูปทรงบ้านจะเป็นลักษณะยังไงถ้าเป็นลักษณะเป็นทางโค้งอย่างนี้นะคะก็ก็ไม่โอเคนะถ้าเป็นร้านค้าหรือเป็นบ้านเพราะลักษณะโค้งเนี่ยคือถ้าเป็นลักษณะของบ้านโบราณก็ถือว่าเป็นบ้านที่สร้างไม่เสร็จอ่าหรือเป็นวัดวาอารามที่ให้ทุกคนเดินเข้าไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นร้านค้านี่ก็หมายความว่าคนเข้าไปแล้วหายลับหรือออกมาแล้วก็หายลับไม่เข้าไปเพราะมองภายนอกเห็นไหมผู้ชมเห็นไหมคะเหมือนกับเป็นบ้านร้างนะท่านผู้ชมคะแต่เราก็แก้ได้ค่ะเพราะไอ้บ้านโค้งนี่แก้ยังไงไม่หน้าต่างโค้งหรือจะทำหน้าต่างหลอกๆอ่ะมันก็ไม่ได้อีกเพราะว่าพลังที่มาก็หลอกเช่นเดียวกันนั้นท่านผู้ชมที่สำคัญนะคะพลังตกน้ำเป็นยังไงถ้าตัวอาคารนั้นอยู่ใกล้น้ำมากเกินไปคิดแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้เงินมันมันมันน้อยกว่าที่จะเป็นรายจ่ายอย่างนี้เขาเรียกว่าพลังตกน้ำเห็นไหมคะว่าตัวอาคารเนี่ยมีเงาสะท้อนลงไปในน้ำอันนี้ก็คือน้ำก็หมายถึงเงินเพราะนั้นถ้าพลังตกน้ำก็หมายถึงว่าภาระหนี้สินจะเกิดขึ้นจะแบกภาระหนี้หนักมากเพราะว่าตัวอาคารท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าแค่ดูตรงหน้าต่างประตูเนี่ยเอาหัวกลับลงน้ำนั่นคือแสดงว่าพลังตกน้ำก็คือรายได้เราจะน้อยแต่จะมีหนี้สินมากกว่านั่นเองและถ้าสีที่ทาอาคารเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเข้ามาแก้เรื่องปัญหาพลังตกน้ำได้ก็จะยิ่งไปกันใหญ่ค่ะแต่จริงๆอย่างเงี้ยเขาตั้งใกล้ชิดน้ำมากเกินไปตอนแรกว่าจะ ที่ว่าลมเย็นสบายแต่จริงท่านผู้ชมคะถ้าเข้ามาอยู่จริงๆแล้วถ้าลมพัดไม่มีอะไรปิดบัง ลมก็จะพัดเอาลูกค้าออกไปเอาเงินออกไปทดลองได้โดยการเอาเอกสารมาวางสิคะโดยที่ไม่มีอะไรวางทับเอกสารก็จะถูกพัดปลิวลงน้ำหมดก็ถ้าหากว่าเอกสารนั้นเป็นเงินก็แน่นอนละค่ะเอาเงินลงเอาลูกค้าลงนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นบ้านอยู่อาศัยถ้าปล่อยให้รกแบบนี้แน่นอนนะผู้ชมเราต้องมีการป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจโรคปอดและยิ่งตอนนี้คนสุขภาพไม่แข็งแรงมีโรคภัยไข้เจ็บมากมายนะคะก็อาจจะเป็นทั้งโรคหวัดไข้หวัดใหญ่โรคโน่นนี่นั่นทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายแล้วบ้านเนี่ยน้ำก็จะกัดเซาะทำให้เราเห็นไหมคะเออน้ำจะกัดเซาะทำให้ผุพังบ่อยเราต้องซ่อมบำรุงบ่อยต้องเสียค่าบำรุงบ่อยและยิ่งทาสีขาวสีอ่อนๆมันก็จะเกิดทำให้เกิดมีฝุ่นละอองหรือฝนพัดมาก็ทำให้เราต้องทาสีบ่อยใช่ไหมคะท่านผู้ชมนี่คือเป็นเรื่องของรายจ่ายทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกเด็กเล็กแดงมาอยู่ที่นี่ไม่ระวังนะคะอาจจะประตูจริงประตูปลอมก็แล้วแต่เด็กก็จะตกน้ำได้อันตรายบาดเจ็บถึงแก่ชีวิตได้หรือถ้าเป็นร้านค้าก็เช่นเดียวกันคนก็มานั่งชมแล้วมานั่งดื่มไปดื่มมาอาจจะเห็นน้ำในยามกลางคืนเนี่ยก็นึกว่าเออเห็นนึกว่าเนี่ยว่าเป็นถนนก็ตกลงไปนะคะแต่นี้ถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงปลาเห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นปลาไหมคะการเลี้ยงปลาเนี่ยที่ยิ่งเป็นแสดงเห็นชัดเจนว่าเป็นการเพิ่มพลังให้น้ำน้ำมันเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะแต่น้ำการที่เลี้ยงปลาน้ำเคลื่อนไหวในแต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นสายน้ำเคลื่อนไหวแต่ถ้าเป็นน้ำอยู่รอบบ้านเราเห็นมีลมพัดปลิวน้ำไหวๆไม่มีคลื่นแต่ปลาเนี่ยที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยมันทำให้เกิดคลื่นก็เหมือนกับกระแสน้ำไหลเวียนเพราะนั้นนั่นก็คือเงินจะไหลออกตลอดเวลาท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะคะเพราะอันนี้วันนี้ดิฉันนำพาท่านผู้ชมมาดูเนี่ยเพื่อจะเป็นข้อคิดนะคะว่าแต่ท่านผู้ชมเจอแล้วเนี่ยอย่าตกใจนะคะแก้ไขได้ไม่ยากง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยธรรมชาติจัดสรรมาเพื่อให้เรานำเขามาใช้เกิดประโยชน์ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็มองว่าสีช่างมันเถอะเห็นไหมเนี่ยปลามาเยี่ยมเราอีกแล้วไหมคะเขาว่ายไปว่ายมาแล้วก็จะมากันสองตัวด้วยซึ่งปลาทองเนี่ยถ้าเราไปเลี้ยงให้ถูกที่นะคะแล้วก็ถูกทิศทางแล้วเลี้ยงจำนวนตัวที่ถูกต้องมันก็จะให้พลังบวกเราเช่นเดียวกันนะทุกอย่างมีทั้งบวกและลบแต่เราต้องเข้าใจปลานี่ก็เป็นตัวแทนพลังของธาตุน้ำเพราะฉะนั้นยิ่งอยู่ในน้ำยิ่งทำให้น้ำมีพลังมากขึ้นนะท่านผู้ชมแต่จะพลังบวกหรือลบหรือจะนำน้ำก็เป็นทำให้น้ำเนี่ยเอาเงินจากเราไปก็ทำได้เพื่อนท่านผู้ชมคะถ้าสนใจเรื่องว่าเลี้ยงปลายังไงเพื่อการช่วยเสริมพลังความร่ำรวยให้เราก็ติดต่อสอบถามมาใต้คอมเมนต์นี้นะคะเพราะฉะนั้นยังไงติดตามกันคราวหน้าถ้าอยากจะคิดว่าชอบอันนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเยอะๆนะคะเพื่อที่ดิฉันจะได้นำมาเสนอสู่ท่านผู้ชมเป็นความรู้นะคะเพราะในยุคนี้เนี่ยเพราะวิกฤตเศรษฐกิจนะกำลังเริ่มเขาเรียกว่ามีปัญหาความร้อนแรงเข้ามาแทรกทำให้เราต้องสูญเสียกันง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาพลังธาตุธรรมชาติมาเสริมความรวยให้เราอย่างน้อยก็ให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปได้เพราะปีนี้อีกสิบแปด เก้าปีเป็นยุคของธาตุไฟเราก็ต้องใช้น้ำให้เป็นประโยชน์เพื่อดับไฟในความคิดดับไฟในธุรกิจดับไฟร้อนรุ่มของเรารอบกายขอให้เราได้พบแต่สิ่งที่โชคดีนะคะพบกันคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ